ใครที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอน ต้องฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ น้อยคนจะรู้ เก้า ข้อจะได้จากการสวดมนต์ ใครที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอน เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการมาจากที่ผลบุญที่ได้ทำมาทั้งนั้น ได้ส่งผลแต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ไร้คนช่วยเหลือ เหลียวมองไปทางไหนก็มืดมน เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ รวมถึงมีปัญหาเรื่องความเดือดร้อน รู้สึกว่าจะมีเข้ามาอยู่บ่อยๆ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด โดนเอารัดเอาเปรียบ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนปัญหาเหล่านี้ในเรื่องของความเชื่ออาจจะเป็นวิบากกรรมที่เราเคยทำไว้แต่ชาติปางก่อนก็เป็นได้ ที่ส่งผลให้ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีแต่ปัญหาต่างๆเข้ามาลุมล้อม หากคุณเป็นอย่างนั้นอยู่ละก็ต้องลองฟังก่อนนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ฟังจบอย่าเก็บไว้คนเดียว ช่วยแชร์ ต่อ แล้วก็บอกบุญเพื่อเป็นมหากุศล การสวดมนต์หรือการสวดพระปริตรเป็นประจำ ย่อมส่งผลดีหลายประการ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวัน ย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ได้ความเป็นสิริมงคลบางครั้งเราสวดมนต์เอง บางครั้งเราเป็นผู้ฟัง จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา เช่น บทสวดมนต์ มงคลสูตร จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของมงคลในพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิต จนประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเรา ธรรมะจะเป็นที่พึ่งของเราได้ก็ต่อเมื่อเรานำมาใช้ ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่ปฏิบัติตาม ธรรมะก็จะไม่เกิดผล มนุษย์ทุกคนต้องการที่พึ่ง แต่ที่พึ่งแท้จริงก็คือพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น ให้ทำความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันความคิดฟุ้งซ่าน วิตกกังวล สงบระงับลงไป ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดในตอนนี้เองค่ะ สอง ได้รักษาตนจากโรคภัย เช่น บทโพชฌงค์ที่มีประวัติในการรักษาคนป่วย ช่วยรักษาความเครียด ทำให้เราเกิดความสบายใจ เมื่อใจเราเป็นกุศล เพียงแค่การสวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาล หากเราทำดีมากพอ ความดีก็จะตอบสนองเรา โดยไม่มีเงื่อนไข การสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน อย่ารอให้มีทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรม หรืออย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วจึงนิมนต์พระมาสวดโพชฌงค์ให้ฟังเพื่อหายป่วย เพราะอาจเป็นการฟังครั้งสุดท้ายของเรา ทั้งที่รู้สึกดีและเสียดาย เพราะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้มากเพียงพอ เมื่อกรรมส่งผล เราจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถ้ามีกุศลสั่งสมไว้มาก ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายต่างๆไปได้ ถึงจะบาดเจ็บบ้าง แต่ก็ไม่ถึงตาย ยังมีใจให้เหลือไว้นึกถึงการสวดมนต์ สาม ได้ปลอดภัยจากศัตรู การสวดมนต์มีอานิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ เช่น สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี สมเด็จโตได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ในสมัยที่เดินธุดงค์ในป่าอยู่ในเขตดงพญาไฟ ป่าในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและพูดผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา ในช่วงนั้น ท่านมิได้ศึกษาคาถาอาคมใดเลย นอกจากคำภาวนา ภาวนาคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอถึงพร พุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งใด ท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้ เป็นที่พึ่งตลอดเวลา เพื่อปัดเป่า เพื่อเป็นคาถา ป้องกันภัย วันหนึ่ง หลังจากได้รับถวายอาหารแล้ว ได้มีชาวบ้านผู้หนึ่ง ชื่อว่านายผล ได้เข้ามาสนทนากับท่าน นายผลเป็นผู้มีวิชาอาคม และมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาของตนกับพระภิกษุที่เดินทางมาปักกลด ณบริเวณนี้เป็นประจำ นายผลเล่าว่าด้วยความสงสัยว่าเขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้าย ทำร้ายท่านทุกคืน โดยท่านอยู่หลายวัน ตลอดจนปลุกภูตผีปีศาจ ภูตผีวิญญาณเข้ามาทำร้าย เพื่อต้องการทดสอบว่าท่านจะมีวิชาอาคม แก่กล้าสามารถที่จะต่อสู้กับอำนาจคุณไสยของเขาได้หรือไม่ ไม่ได้หวังจะทำร้ายถึงตาย แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลย ท่านจึงบอกว่าตัวเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์ใดๆ เพียงแต่ แต่ก่อนจะจำวัดทุกคืน ก็สวดมนต์คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว ก็จะแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็จำวัดนอนตามปกติ นายผลได้ฟังดังนั้นจึงได้บอกท่านว่า วันนี้อยากจะทดสอบวิชาอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านจะสามารถป้องกันภัยได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาเสื่อมกันแน่ และขอร้องท่านว่าจงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ รับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอย่างเด็ดขาด สมเด็จก็ตอบตกลงว่าคืนนี้จะไม่สวดมนต์ ครั้งถึงเวลาพลบค่ำ ท่านก็นอนโดยมิได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้รับปากไว้ เมื่อท่านนอนหลับไปมารู้สึกตัวอีกที เมื่อปรากฏว่าได้ยินเสียงกุกกักกุกกักขึ้นมา จึงได้จุดเทียนส่องดู ได้พบตะขาบใหญ่ ยาว เท่าขากำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวท่าน ท่านรู้สึกตกใจ แต่ด้วยสัญชาตญาณจึงท่องบทสวดมนต์อย่างที่เคยสวด เป็นเวลานานแค่ไหนไม่ทราบ เสียงกุกกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไป จากนั้นท่านจึงได้จำวัดนอนตามปกติ ในวันรุ่งขึ้นนายผลก็มาหาท่าน และได้ยอมรับว่าบัดนี้ตัวเขาเชื่อแล้วว่าอำนาจเวทมนต์คาถาใดๆมิอาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจการสวดมนต์ภาวนาของท่าน นี่คืออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย บางครั้งเมื่อเราตกอยู่ในสภาวะคับขันและอันตราย นึกอะไรไม่ออก ยกมือขึ้นเหนือหัว ก็นึกถึงพระที่ห้อยอยู่ที่คอ หรือนึกถึงพระสงฆ์ที่ควรเคารพบูชา แล้วรอดปลอดภัยมาอย่างน่าอัศจรรย์ก็มีค่ะ สี่ ได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้น นอกจากจะมีความจำดีแล้ว ยังแสดงว่ามีการบริหารหน่วยความจำในสมองได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดความเครียดหรือกังวล เราก็จะผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์บ้าง เดินจงกรมบ้าง หามุมสงบสงบเพื่อนั่งสมาธิบ้าง จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมา แทนการสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าเพื่อระบายความเครียด การได้บริหารสมองอย่างเป็นระบบและถูกวิธีจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทุกข์เกิดที่ใจต้องดับที่ใจ ไม่ใช่หาทางเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ความเครียดเกิดจากจิตก็ต้องหาทางบริหารจิตให้ถูก ไม่ใช่หาทางออกด้วยการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ การสวดมนต์ภาวนาจึงเป็น positive thinking คือการคิดในทางบวก คิดหาทางออก คิดในทางที่ดี ในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เพ้อฝัน โดยไม่มีจุดหมาย เมื่อคิดดี พูดดี ทำดี ในขณะนั้นย่อมเกิดผลดีต่อจิตโดยตรง ไม่ใช่ negative thinking คือคิดในทางลบ ในทางที่เป็นไปไม่ได้ เห็นแต่ผลเสีย ซึ่งจะทำให้เกิดความท้อแท้ เบื่อหน่าย เพราะคิดไปทางไหนก็จะเจอแต่ทางตัน ดังที่ด็อกเตอร์แอนดรูไว แพทย์ชาวอเมริกัน กล่าวไว้ว่า ร่างกายรักษาตัวมันเองได้ หากเรารู้จักวิธีปฏิบัติตน ห้า ได้บำเพ็ญภาวนา เมื่อเราทำวัดทุกเช้า เย็น และสวดมนต์ทุกวัน เป็นการสวดยกย่องความดีของพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นการชำระจิตใจให้สงบไปในตัว ได้สติสัมปชัญญะ ขณะสวดใจก็จะอยู่กับบทสวดมนต์ เป็นวิธีทำใจให้สงบอีกแบบหนึ่ง เมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิ ย่อมเกิดผลบุญที่แท้จริง คือเป็นทาน คือได้ให้ธรรมะ ทาน ได้อโหสิกรรมให้แก่ คนอื่น อภัยคนอื่น เป็นศีล คือการควบคุมกาย วาจา ด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรัย เป็นการภาวนาคือ สวดมนต์ น้อมระลึกถึง คุณพระรัตนตรัย ไม่ให้หลงลืม มีสติอยู่กับบทสวด เมื่อจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่อง เมื่อนั้นย่อมเกิดปิติ เกิดความสุข ขณะนั้น ต่อมเอนโดไครน์จะหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมา นอกจากนี้เมื่อจบการสวดมนต์แต่ละครั้ง เรายังได้เจริญภาวนา แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ด้วยการอธิษฐานจิต ขอให้ทุกสิ่ง ทุกชีวิต อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย เมื่อทำเป็นประจำ เราจะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเราเสมอ ทำให้เราตั้งมั่นอยู่กับความดี ขณะเดียวกันก็เป็นการถอยห่างจากความชั่วไปเรื่อยๆค่ะ หก ได้ศึกษาธรรมะ การสวดมนต์เป็นการศึกษาภาษาบาลีไปในตัว ธรรมะบางข้อเราเข้าใจรู้ได้จากบทสวดมนต์ เป็นการเจริญปัญญาบารมี การสวดมนต์เป็นประจำ จนรู้ความหมาย ย่อมจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้น เพราะบางบทสวดได้แต่ไม่เข้าใจความหมาย พอรู้ว่าแปลอย่างนี้ ความหมายอย่างนี้ ยิ่งเกิดความสุข ความสุขทางใจมากขึ้น มีกำลังใจในการสวดมนต์ และเมื่อสวดมนต์กันเป็นหมู่คณะ ด้วยความพร้อมเพรียงกัน เสียงก็จะดังก้องกังวาน นุ่มนวล ชวนให้เกิดความเลื่อมใส แก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วย เทวดาได้ยินก็ชื่นชม แม้พรหมได้ยินก็สรรเสริญค่ะ เจ็ด ได้ลดละจากความชั่ว เป็นการทบทวน ตักเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลา หากเป็นพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตนว่าเราประพฤติตนสมควรแก่การกราบไหว้แล้วหรือยัง เหมาะสมแก่การรับสักการะจากชาวบ้านหรือยัง ชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตนเองว่าเราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยัง เราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยัง ถ้าเราแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอก แต่ไม่สร้างที่พึ่งภายใน สุดท้ายเราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตเลย สอนให้เรารู้จักฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพราะความภาคเพียรพยายาม พุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตนเอง แสวงหาโชคด้วยตนเอง ไม่ต้องคอยวาสนาหรือโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนเพื่อขอในสิ่งที่ปรารถนา แต่เป็นการสวดมนต์เพื่อประกาศความดีและอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เพื่อให้เราได้รู้ว่าหากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอนย่อมได้ประสบสิ่งที่ดีมากกว่าที่ตั้งความปรารถนาไว้เป็นความอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริงค่ะ แปด ได้ส่งเสริมความสามัคคี การสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธ เมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่เป็นคณะ ยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธ ในการระลึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อได้สวดมนต์พร้อมเพรียงกัน เสียงมนต์ย่อมมีพลัง คนได้ฟังก็อยากเข้ามาสวดด้วย เสียงที่สวดประสานกันย่อมเกิดความไพเราะจับใจ เกิดปิติและความสุข ดังพุทธดำรัสว่า สุขาสังขะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำความสุขมาให้ เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพรียงกัน ทั้งกายสามัคคีและจิตสามัคคี เมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญ ไม่มีความเสื่อม หากแตกสามัคคีกันเมื่อใด ย่อมมีแต่ความแตกแยก ไม่มีความเจริญ ไม่มีความสุข ดังพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกว่า อันชาติใดไร้ลักษณ์สมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน ประชาชนจะสุขอยู่อย่างไร ข้อที่เก้า ได้สร้างบารมีให้กับตนเอง การทำวัดสวดมนต์นั้นได้ส่งผลดีต่ออีกหลายคนที่กำลังกลุ้มใจหาทางออกไม่เจอ หรือกำลังทุกข์หนัก เรื่องใดก็ตาม เมื่อจิตเราสงบเป็นกุศล ไม่คิดอาฆาตเบียดเบียนใคร คิดแต่สิ่งที่ถูก สิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม สวดมนต์และภาวนาเป็นประจำ ย่อมเกิดเหตุมหัศจรรย์กับชีวิตได้ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ ใจเราก็จะถูกขัดเกลา จนใจสะอาดบริสุทธิ์ บุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ใจก็จะเป็นมงคล ตัวเราก็เป็นสิริมงคล วิบากกรรมที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ ด้วยพลังของกุศลจิต ก็จะถูกกำจัดไปด้วยพลังแห่งบุญ การสวดมนต์แม้จะใช้เวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่นาที แต่มีอานุภาพมากมาย ฉะนั้นชาวพุทธจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็น ทุกวันการสวดมนต์ต้องสวดออกจากใจ จึงจะน่าฟัง เสียงต้องไพเราะพร้อมเพรียงกัน จึงจะเกิดประโยชน์และอานิสงส์อย่างแท้จริงค่ะ ต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่ทำแต่ในวัน ในพรรษาหรือวันสำคัญเท่านั้น จะทำให้รู้สึกว่าขาดการทำวัดสวดมนต์ไม่ได้ จนกลายเป็นกิจวัตร ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณ ภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่าน ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ